ที่นี่เกาะคำชะโนดเขามีพิธีรำบวงสรวงพ่อปู่ศรีสุทโธและแม่ย่าศรีปทุมมาจับตาดูนางรำเอาไว้ให้ดี
หือ อ๋อ อ่ะไปดูกันครับนี่คือบรรยากาศโดยรวมนะ
ที่เกาะคำชะโนดนะคะบ้านโนนเมืองตำบลบ้านม่วงจังหวัดอุดรธานีหลายๆคนรู้กันดีอยู่แล้วบรรยากาศนี่เรียกได้ว่าคึกคักกันตั้งแต่ช่วงเช้าตรู่เลย
โอ้โห
มีประชาชนพากันทยอยมานะคะเพื่อร่วมพิธีบวงสรวงปู่ศรีสุทโธ
ครับ
และแม่ย่าศรีปทุมมาโดยภายในพิธีก็มีเหล่านางรำออกมาร่ายรำถวายเพื่อเป็นการบวงสรวงบูชาพ่อปู่กับแม่ย่า
อ่าฮะ
และที่เป็นที่จับตามองของเหล่าบรรดานักเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงตัวเลขก็คือ
นี่
นี่ค่ะคุณผู้ชม
โอ้นางรำ
มันคือท่ารำของนางรำหลายๆคนเขาก็ดูกันว่านางรำเนี่ยจะชี้นิ้วไหนจะร่ายรำออกมาท่าอะไรนะเผื่อจะได้เลขได้โชคเอ้ย
อ๋อ เนี่ยเอ อดูดิ
อันนี้เรียกท่ารำเหรอคุณ
ดูคือ นิ้วอ่ะคือเวลาเขารำน้องใบตองก็รู้ดีถูกไหมว่าจะไม่ออกมาเป็นแบบเนี้ยนิ้วอ่ะ
อ๋อ ใช่ จะมีแบบว่า4นิ้วบ้าง3นิ้วบ้างทำไมท่ารำที่นี่ออกมาเป็นแบบนี้หลายๆคนก็เลยจับตามองว่าเอ๊ะนางรำเขาจะรำเป็นท่าแบบไหนกัน
เออ เออ ครับ
ก็มีคนบอกว่าได้เลขมาจากนางรำด้วยดิฉันต้องเล่าให้ฟังก่อนว่านางรำเนี่ยปกติเราจะเห็นเป็นนาคน้อยออกมาร่ายรำใช่ไหม
เหรอ อ๋อใช่
แล้วก็อัดคลิปแต่คราวนี้นี่ไม่ใช่นาคน้อยแต่นางรำคนนี้เขาว่ากันว่านางรำคนนี้เนี่ย
อืม
โชคดีดวงดีดวงเฮงถูกรางวัลมาแล้วหลายงวด
อ๋อเหรอ
ก็เลยมารำแก้บน
อืม
ด้วยตัวเองหลายๆคนที่รู้ข่าวเขาเลยมาจับตามองดูว่าแหมไหนๆมารำแก้บนเองทั้งทีเผื่อจะถูกตามบ้าง
อ๋อเหรอ
เอาอย่างนั้นกันเลยนะคะบางคนเนี่ยชาวบ้านที่เขามานั่งดูการร่ายรำบูชาบวงสรวงเนี่ยเขาก็บอกว่าเห็นนะ
เหรอ
เห็นว่านางรำยกไม้ยกมือเป็นเลข5บ้าง2บ้าง1บ้าง
เออ
อะไรประมาณนี้ก็แล้วแต่คนจะมองเห็นแหละแต่อันนี้ก็เป็นวิจารณญาณส่วนบุคคลแล้วก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลด้วยนะคะ
ครับ ครับ
แต่การแห่มาดูพิธีบวงสรวงในครั้งนี้อาจจะทำให้หลายคนผิดหวังเล็กน้อย
ทำไม
เพราะบริเวณบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ตอนนี้เขาปิดปรับปรุงอยู่เพื่อที่จะมีพิธีสำคัญในวันที่6เมษายนนี้
อืม อ๋อ ครับ
ใครที่อยากจะเข้ามาสักการะยังเข้ามาได้นะคะยกเว้นวันที่6เมษาที่ทางจังหวัดเขาจะจัดพิธีมหามงคลก็คือปิดเกาะทั้งวันแล้วก็หลังจากนั้นก็จะเปิดให้ประชาชนเนี่ยเข้ามากราบไหว้ได้ตามปกต
อืม อ๋อ อิาแบบนี้
ก็คือแบบปิดไว้เพื่อแบบว่าเตรียมจัดงานนั่นเองนะคะ
ครับ
ใครที่ผ่านไปผ่านมาหรือว่าอยากจะแวะเวียนไปที่เกาะคำชะโนดก็เตรียมตัววางแผนกันให้ดีๆแล้วกันเพราะว่าคนเยอะคนแน่นจริงๆเยอะมาก
อะเรื่องราวความเชื่อที่เกาะคำชะโนดมันมีเยอะแยะมากมายแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณผู้ชมก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมข่าวแบบนี้ด้วยนะ
ค่ะ บอกแล้วดิฉันบอกแล้วว่า